นี่พี่น้อง อดใจบ่ไหวเนี่ย เบิ่งแหน่ ก็สิกลับแล้ว นี่นะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ Nid พามาเก็บกระเทียมป่าอีกแล้วจ้าพี่น้อง วันหยุดแต่ก็บ่ได้หยุดจ้าพี่น้อง ออกหากระเทียมป่าจ้าพี่น้อง ตามมาเก็บนำกันเลยจ้าว่าจะฟินบ่มื้อนี้ ตามมาเบิ่งกันนำกันจ้า มามามา นี่พี่น้อง จุ่มนี่ นี่ป่านี่เก็บฟินมาก เพราะว่าเขาออกมาเป็นจุ่มๆ พี่น้อง เฮาก็รวบ รวบเลยนี่ รวบ นี่ โอ้ย ติดขอนไม้ ติดขอนไม้ นี่ รวบเลยพี่น้อง แล้วก็ตัด นี่ นี่ สลัดเศษ คือเข้ากลับไปบ้านมันจั่งล้างง่ายเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้เขาสะอาดตั้งแต่พี้เลย เศษไม้เศษไหล แต่ว่าพวกขี้ตมเนี่ย เขาจั่งไปล้างออก แต่ว่ามันก็ง่ายๆ กว่าเก่าอยู่จ้ะพี่น้อง นี่มาเบิ่งนำกัน <coughs> นี่ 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 ตัดง่ายๆ แบบฟินๆ ไปต่อจ้า นี่ จุ่มนี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ ยิ่งพวกเกิดใหม่แฮ่งหลายอีกพี่น้อง นี่ แป๊บเดียวเคิ่งต่าละพี่น้อง เนี่ย หยุมตัด หยุมตัด อึ๊บ นี่พี่น้อง นึกว่าจะไปกับหิมะหมดแล้ว กระเทียมป่า ทนทัน นึกว่าเขาจะไปกับกระเทียมป่าหมดไปกับหิมะหมดแล้ว อุ้ย กระตาหักพี่น้องเดี๋ยวซ่อมกระตากันเด้อ เก็บแบบฟินเลยพี่น้องแบบ ง่ายกว่าปลานั่นหลาย พี่น้อง ต้อมเอาต้อมเอา ตัดตัดสะบัดสะบัด เต็มตา นี่ แป๊บเดียว ตรงนี้บ่เอาก็บ่ได้งาม นี่ พี่น้องอวบ นี่ ตัดตัดสลัดสลัด โอ้ย หามเอ้ย โอ้ย ตื่น นึกว่างู แต่แท้หนูน้อย <laughs> โอ้ย ตกใจหมด เออ นี่พี่น้อง เฮ้ย ใจหายใจคว่ำ เต็มตาอีกแล้วพี่น้อง ตัดแป๊บเดียว นี่ เดี๋ยวเอาจุ่มนี่ก็กลับแล้ว นี่ เบิ่งแน่ ขาวจั๊วะ นี่ นี่อีก นี่เดี๋ยว นี่ นี่ ตัดตัดสลัดสลัดพี่น้อง นี่ จุ่มนี่อีก นี่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง แม่นิดสิแหกให้เบิ่ง เบิ่งความอวบอัน นี่ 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 โอ้ ฟิน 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 นี่พี่น้อง จุ่มนี่ก็ไปแล้ว พอ นี่พี่น้องพอแล้ว เก็บไปหลายก็กินบ่หมดดอกพี่น้อง สิได้มาเก็บอีกบ่อยๆอยู่เพราะว่า เดี๋ยวหาคอนเทนต์เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง อดใจบ่ไหวเนี่ยเบิ่งเนี่ย ว่าสิกลับแล้ว นี่ งามงามงาม นี่นี่เห็นบ่ บ่เห็นเดี๋ยว คุณ เหลือบเห็นพอดีพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ปาดเบิ่ง ว่าจะกลับแล้ว นี่ นี่จุ่มนี่พ่อกลับอีหลีแล้ว นี่ เบิ่งพี่น้อง พอแล้วกลับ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  จ้าพี่น้องคลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องพอแล้วเต็มตาแล้วซ้ำนี่ก็พอแล้วเดี๋ยวสิได้มาเก็บอีกอยู่เนาะพี่น้องนี่เก็บไปนี่ก็ไปแจกจ่ายเพื่อนมั่งเอาไปฝากเมื่อคลิปนั้นแม่นี่ก็เอาไปอันคั่นส้มแล้วก็ไปให้หมู่อันกับบองปลาแดกแล้วก็ไปฝากหมู่เนาะพี่น้อง คืออัน แม่ Nid มาพอได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะถ้ามันเหลือกินก็แจกคือเห็ดคือกันถ้ามันเหลือกินแม่นี่ก็แจกให้เขาไปเนาะพี่น้องจ้าพี่เนี่ยคลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ให้ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่นี่นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าเดี๋ยวไปช้อปปิ้งต่อมื้อนี้วันหยุดพี่น้อง ไปช็อปของเข้าบ้านก่อนไป กลับบ้านกันจ้า